ความฮักมันหมุนด้วยเงิน มื้อนี้อ่านเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ตรงใจตรงประเด็นเป๊ะเลย บ่อยากทักพี่ทักน้อง ถ้าเขาบ่อยากทักเฮา เฮาก็บ่ต้องไปทักเพิ่นว่า ถ้าทักแล้วย้านเสียห้าเสียสิบ <laughs> การทักทาย ต้องหมุนด้วยเงิน ถ้าบ่ทักไปก็บ่ได้เสียเงินเนาะ ถ้าทักแล้ว โอ้ เฮาก็เป็นคนใจดีเนาะ แต่ละคนเข้าใจเลยค่ะ มาอยู่เมืองนอกเนาะ อยากได้ความฮักจากครอบครัวจากคนรอบข้าง ต้องเปย์จักหน่อย เข้าใจค่ะ อันนี้บ่ต้องเว้ากันหลายค่ะ ถ้าคนที่มาทำงานนอกบ้านนะคะ จะเข้าใจเลย ถ้าเฮาเข้าบ้านปุ๊บ หรือไปเจอผู้คนปั๊บนี่ เลี้ยงแหน่บัดว่า <laughs> เลี้ยงแหน่มาแต่เที่ยวใหม่เพิ่นว่า เอ้ย จักเพิ่นมาเลี้ยงเฮาแต่หึง บ่เคยเลี้ยง บ่เคยทัก บ่เคยถาม บัดเฮามาหาเฮ็ดงานข้างนอกแหน่นั่น กลับบ้านแหน่ เลี้ยงแหน่บัดว่า มาแต่เที่ยวใหม่ ปวดนะ เฮามาแต่เที่ยวไส เฮามาเฮ็ดงาน เบิ่งแหน่ ฉันมาอยู่เมืองนอกน่ะ ฉันเก็บบักเขือเทศมาได้ 5 ปีแล้ว เบิ่งเอาโลด แล้วผู้เพิ่นไปเฮ็ดงานทางไต้หวอกไต้หวัน อิสราเอล ไปเบิ่งเอาโลด ว่าเพิ่นลำบากส่ำใด เสี่ยงชีวิตส่ำใด เบิ่งเอาโลด บัดเพิ่นกลับเมือบ้านปุ๊บน่ะ โอ้ย เลี้ยงแหน่หมอ เลี้ยงแหน่ เลี้ยงแหน่เธอ ว่าเลี้ยงแหน่เสี่ยว บัดว่า เอ้ย ตะกี้ตะก่อนนั่นเคยทักเฮาบ่ ตะกี้ตะก่อนเคยทักเฮาบ่ เคยถามบ่ เอ้ย ว่าจั่งใดหมอ มิดจัด บัดพอเฮากลับเข้าบ้านปุ๊บ เห็นหน้าเข้าไป ว้าย เป็นใดล่ำซำบ่เสี่ยว ว่า เอ้ย เจอบ่พี่น้อง ทางหมู่เจ้าเจอบ่ เลี้ยงแหน่ล่ะ มาแต่เที่ยวใหม่ ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาเพิ่นว่า คือสิได้หลายเนาะเงินว่าซั่น ถามบ่ว่า เป็นไดล่ะ สำบายดีบ่ ลำบากบ่ไปอยู่พุ้น โอ้ย อ้วนขึ้นเนาะ จ่อยเนาะ คือสิลำบากแฮงเนาะ ถามกันแหน่บ่ เห็นหน้าปุ๊บ ว่าจั่งใดเสี่ยวว่าซั่น โอ้ย ปานสนิทกัน ว่าจั่งใดล่ะ เลี้ยงนะเปียง เหล้าขวดน้อยหนึ่งบ่เบิดหลายดอก บดว่า <laughs> แม่นอยู่ค่ะ เวลาไปเมืองไทยนะคะ สำหรับคนที่มาเฮ็ดงานนอกบ้าน เหล้าขวดน้อยหนึ่ง เบียร์ขวดหนึ่งเนี่ย มันบ่เท่าใดดอกค่ะ โดนๆ จั่งได้เลี้ยงกันดอก แต่ถามก่อนว่า เคยเลี้ยงเขาก่อนบ่ เคยทักทายเขาบ่ เคยมีไมตรีกับเขาบ่ จั่งเห็นหน้าแล้วก็สิว่า โอ้ย เลี้ยงแหน่ มาแต่เที่ยวใหม่ว่าซั่น คักบ่พี่น้อง มีผู้ใดเจอบ่แบบนี้ แมวเหมียวเจอประจำเลย ในกระเป๋ามีเงินบ่มีเงินบ่ได้สนใจแหละ กูสิยากลำบากมาจั่งใดกูบ่ได้สนใจ โอเคล่ะ เป็นไมตรีที่เขามาทักถามว่าจั่งใด อยู่ดีสำบายบ่ จั่งซี้ก็ชื่นใจเด้ อยากเลี้ยงอยู่เด้ ถ้าถามจั่งซี้ อยู่ดีมีแฮงบ่ล่ะ เป็นจั่งใดนี่ โอ้ย พออยากจกให้เบิดกระเป๋าพุ้นแล้ว <laughs> เจอบ่พี่น้อง